ผมยี่สิบเอ้สิบเก้านาทีนะครับผมก็เอ้ยวอป่าเร็วป่าเร็วหรือเกินสวยงามวายโคตรเยอะวายมาแบบนี้มีโอกาสกระโดดต่อนะครับตอนแรกเนี่ยวายมันเข้าเยอะก็ผมก็คือวายมาเนี่ยก็คือมันมีผลนะไม่ใช่ไม่มีผลทางเป่าเต็มล็อกอีกแล้ว โอเคครับ okay, ผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองเหมือนเดิมผมก็ทุนในวันนี้ผมก็เตรียมมาอยู่ที่100บาทเหมือนเมื่อวานนะผมเมื่อวานก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าถอนได้นะครับผมเย็ดโดไอ้เรี่แม่งแตกโคตรดีเมื่อวานนะใครยังไม่ดูไปดูได้เลยนะแม่งโคตรเหมือนบักอะ่ะอันนี้คือไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้ว่าบักไหมแต่ผมถอนได้เพราะว่าผมเล่นปุ๊บผมตัดคลิปผมถอนเลยเนะี่ยผมว่ามันแตกเร็วมากนะผมโอเคก็ วันนี้ก็มาสูตรเดิมสูตรเมื่อวานเลยจะเป็นอ่าสูตรแล้วก็เวลาจะเป็นอยู่3อย่างจะเป็นสูตรอ่าสูตรสแกนแล้วก็เวลานะครับผมโอเคขอเริ่มเล่นเลยดีกว่านะผมเพราะว่าสูตรมันมีเวลานิดเดียวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะก็คือสูตรเนี่ยโอ้โหทำไมแลกโดดเลยนะมึงนะจะเป็นเหมือนเมื่อวานไหมต้องลองมาดูกันนะครับผมก็สูตรจะมีอยู่3สเต็ปนะจากแรกก็คือดูเวลา ดูเวลาเนี่ยผมแนะนําเป็นบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นและตีสองถึงตีสี่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา4ี่โมงยีนาทีนะครับผม20่สิบเอ้สิบนาทีนะครับผม,ผมก็ยอามาอา่าเร็วป่าเร็วเหลือเกินสวยงามโอ้วายโคตรเยอะวายมาแบบนี้มีโอกาสกระโดดต่อนะครับผมบอกไว้เลยเดี๋ยวผมจะทําสูตรรอ นับวายให้แล้วกันเนาะมีเพื่อนๆหลายคนขอเข้ามานะโอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้จบก่อนเนาะจะเป็นอยู่3าอย่างที่ผมบอกเวลาสูตรสแกนและก็สูตรไต่เงินทุนเนาะเอาเป็นสูตรไต่เงินทุนหรือว่าสูตรวัวกระโดดหรือว่าจะเป็นสูตรนับวายก็ได้เช่นการเลือกมา1อย่างแล้วกันเนาะมันมีหลายสูตรแล้วก็มีหลายเจ้าทุก,กันแต่ว่าของผมผมว่าของผมผมว่ามันโอเคนะผมโอเค ขอไปที่12บาทนะจะเป็นทุนของ12บาทนี่คือขั้นสเต็ปที่2แล้วนะผมว่าผมก็แตกเร็วอยู่นะวันนี้แตกเร็วอยู่นะเมื่อวานมันแตกขนาดนี้มัเมื่อวานมันมันเร็วกว่านี้นะเมื่อวาน,นโคตรโหดอะ่ะ โอเคก็ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเหมือนเมื่อวานเมื่อวานมันบั๊กนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันบั๊กจริงๆแต่ผมก็ด้วยความไวของผมก็สามารถถอนออกมาได้แต่ผมก็ใครที่รู้สึกว่ามันบัก๊กยังไงก็รีบๆถอนนะไม่ต้องมาเอาลบมากเลยนะจะเล่นไปอย่าเล่นเมื่อเกินนะจริงๆเพราะว่าเราเล่นเท่าไหร่เราเคยแ้เท่าไหร่เราเล่นเท่านั้นแล้วถอนนะไม่งั้นมันจะถอนไม่ได้นะเดี๋ยวเขาว่ามันจะบั๊กอะไรงี้เบมือนแจกเงินฟรีอะไรแบบนี้นะครับผมนะครับผมนะครับผมนี่ โอเคโอเคมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเนี่ยบอกแล้วว่าเมื่อกี้ว,วายมันเข้าเยอะตอนที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยวายมันเข้าเยอะก็ผมก็คือวายมาเนี่ยก็คือมันมีผลนะไม่ใช่ไม่มีผลอัางเป่าเต็มล็อกอีกแล้วครับผมเย็ดโต หูยวันนี้บักอีกปะเนี่ยผมว่าไม่บักหรอกวันนี้น่าจะเข้าจริงนะครับผมโอเคก็ได้อยู่อย่างวันนี้สูตรอยู่ที่85%้เปอร์เซ็นะครับผมอกหรือบอกไปเนาะ85%เปอร์เซ็นก็ได้อยู่แต่ใครอยากได้สูตรอะไรทุกอย่างครับผมอยู่ในคอมเมนต์หมดแล้วมันเละใช้ได้เฉพาะกับตัวที่ผมเล่นเท่านั้นต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าสูตรนี้มันไม่ได้แจกบ่อยวันหนึ่งผมนั่งเฝ้าทั้งวันเลยกว่าจะมาแม่งมาชอบมาช่วงประมาณเย็นๆ,ๆ,ๆกับค่ำๆเนาะบางวันก็มาบ้างบางวันแค่ผมโอเค ผมเพิ่มเป็น40บาทนะเพราะว่ามันข้าม500ามาแล้วเป็น1,000นะครับผมจะเป็นทุนของ1,000นะผมก็เรื่อยๆชิวๆวันนี้มีเวลาเยอะนะครับผมก็ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยก็ยังจะ5โมงแล้วก็รีบเรีนบเให้มันจบรีบเลีนให้มันจบโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วครับผมเย็ดเค่เอาดิอย่างน้อยต้องเข้าวะมันจะเข้าอีกไหมอะผมว่าต้องเข้ามา ต้องเข้าแหละขอเต็มล็อกอะไรก็ได้เลยขอเต็มล็อกก็พอถ้าตัวนี้ไม่เต็มล็อกก็ได้เอาแต่ขอแต่ขอแต่ขอไม่ขอไม่เต็มล็อกจริงด้วยขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวให้กันก็ไม่ได้โธ่โอเคแต่ได้อยู่เจดโดเข้าดีอยู่นะยังไม่หายไะเนี่ยรีบไปเล่นนะเพื่อนๆลองลอง,ลองดูเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเข้าดีมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้ยังไงคนระับผมลองลอง,ลอง,ลองรีบไปเล่นนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วจริงๆใครเห็นคลิปเมื่อวานต้องรีบเล่นนะนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้าดีนะ โอเค่ะขอเป็น80เลยนะผมไปรัวๆวเฮียบาอีกแล้วแม่งดวงมาอีกแล้วอ่ะโอเคขอมันต้องอย่างนี้เนาะรู้ว่าเป็นกระทุน100ว่าทุน100แไม่เข้าดีชิบหายคุณวู้ดอดอีกแล้วแม่งโดดอีกแล้วกด2ไม้แม่งโดดอีกแล้วครับผมเย็ดเคอันดีขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้หรือเปล่าขอหน่อยอังเปามาดิอังเปามาดิอังเปามาดิอังเปาไม่มาขอตัวอื่นก็ได้วาตัวอื่นขออะไรแหละทองมาทองไหมล่ะ ทองมาไหมล่ะทองมาไหมล่ะโอ้โหเสียดายวะโอเคขอตัวอื่นก็ได้มาส้มมามันมันเต็มแล้วให้เราสองสารอบแล้วมันจะเต็มให้อีกปะมันจะดันไงกูว่าแล้วไงพูดมันจะทันขาดคําเลยอะอะโอ้โหทำมามะโหชนดต่อเนื่องนะ้องนะอืต้องเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องแอบแอบช็อตบ้างนะครับผมเพราะว่า มันจะแบบปึ๊บๆอะไรเงี้ยมันเป็นการหลอกนิดนึงไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคก็สําหรับใครที่ชอบสูตรไหนของผมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มานิดนึงเนียผมครบเปื่อจะได้ผมทําคลิปต่อต่อไปเอ่อเป็นแนวทางให้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีขอข้อเรียนรู้ก่อนที่จะเล่นสล็อตมาฝากแล้วกันแนคบผมสําหรับในวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะลงนะผมคลิปนี้ก็โอ้โหโดดโดดนี่โอ้โหโดดโคตรด,ดีวันเนี้ย วันนี้ดวัวโดดโคตรดีคําถามต้องมาแล้วบัวโดดกี่รอบแล้วกันคําถามในสัปดาห์นี้หรือว่าวันนี้นั่นเองเนาะโอเคบัวโดดกี่รอบแล้วกันแม่งมานนอ้ยแม่งมันเต็มล็อกไม่เต็มล็อกแล้วอะโอเคสองร้อยมาขอสองร้อยเลยสองร้อยเลยสองร้อยเลยจังหวะนี้สองร้อยเลยสองร้อยเลยมาสองร้อยเลยไหมมีโอเคไปต่อไปต่อไปต่อก็ยังไม่มาไปต่อก็ยังไม่มีโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเ,เริ่มไปแล้วเริ่มแผ่วแล้วครับผมเริ่มแผ่วแล้วขอไม้เดียวขอไม้เดียวแล้วมันจะดีนี่ไงมาแล้วท้องสองเส้นก็มาดิครับก็ชีวๆวครับน้องๆโอ้โหสี่พันบาทชียวๆอุ้ยเกือบหมื่นแล้วว่าตดดดิโดเกือบหมื่นแล้วว่าโอเคขอต่อนะไม้สองร้อยเดี๋ยวถึงหมื่นจะเล่นไม้สี่ร้อยนะครับผม ก็ลองเล่นตามที่ผมเนี่ยลองดูคลิปก่อดูคลิปผมพูดอะไรเงี้ยก็ลองดูตามตอนที่ผมเพิ่มเงินนะว่าผมเพิ่มตอนไหนบ้างอะไรยังไงก็ลองเอาไปทําตามดูแต่ว่าสําคัญที่สุดก็คือเวลาก็คือเวลาแล้วก็ นะครับผมแต่ว่าผมแนะนําว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะถ้าสูตรมาตอน3ามโมงหรือว่าไม่ใช่เวลาที่ผมบอกไม่ใช่ตีสองเอ้ยไม่ใช่3ามโมงเย็นถึงเอ้ยไม่ใช่บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นหรือว่าไม่ใช่ตีสองถึงตีสี่ก็ผมว่ามันสามารถเล่นได้นะแต่เปอร์เซ็นต์แบบเข้ามันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์วจริงๆไม่จําเป็นเราไม่จําเป็นต้องเล่นทุกวันนะต้องบอกไว้ก่อนก็คือรอรอแบบมารอสูตร อะไรแบบเอาเข้าช่วยชวจะดีกว่านะครับผมก็โอกาสที่จะเล่นเนี่ยผมแนะนําเป็นช่วงต,ต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังในคลิปที่ผมจะบอกข้อเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นสล็อตน,นะครับผมอะไรแบบนี้ล้วกันผมไม่บอกในนั้นหมดเลยดีกว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็อยากรู้ก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นแล้วกันนะครับผมก็จะอธิบายอย่างละเอียดเลยแล้วกันเนาะสำหรับภาพประกอบเดี๋ยวผมหาอะไรมาใส่แล้วกันนะครับโอเคก็ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคตอนนี้ได้อยู่ที่8,8 0 0นะครับผมก็จะหมดเวลาเล่นแล้วก็ผมว่าผมได้อีกนะได้อีกนะอ้โหโดดโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วเย็ดตัอ่าไม่เข้ามาสองรอบแล้วนะไม่เต็มล็อกมา2รอบแล้วนะรอบนี้ขอได้ไหมรอบนี้ขอได้หรือเปล่าขอสักหน่อยได้หรือเปล่าถ้าทองมาจะดีมากมาก ถ้าทองมาจะเป็นอะไรด,ดีมากมากไม่เต็มล็อกแต่ได้ทองสองเส้นก็โอเคอยู่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับเย็ดโดเท่าไรครับผมเท่าไรเท่าไรก่อนแปดพันแล้วเก้าพันแล้วหมื่นไหมหมื่นไหมหมื่นโอ้โหหมื่นท้วนครับผมเ,เย็ดเคเอไม้แปดร้อยหรือสี่ร้อยดีครับผมผมว่าอ่าสี่ร้อยพอไหมสี่ร้อยเนาะเพราะว่าสี่ร้อยเนี่ยมันน่าจะโอเคนะ โอเคถ้าใครใจไม่ถึงผมแนะนําว่าไม่ต้องเล่นเกินผมนะขอแค่เล่นต่ํากว่าผมก็พอหรือเล่นเท่าผมก็ได้นะอันนี้คือแนะนำเนาะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปเล่นกันเนาะโอเคก็ขอแนะนําไอ้ตัวที่ผมเล่นนะเพราะว่าตัวนี้ก็คือแม่งบัก๊กแม่งยังแจกให,ใ,หใ,หให้กูยังถอนได้อะไรเงี้ยขนาดบ้ายังถอนได้ผมก็โอเคนะห้าหมื่นตอน่อเมื่อวานโคตรเด็ดวันนี้ขออีกสักสองหมื่นแล้วกันเนาะได้สักสองหมื่นก็น่าจะไปแล้วแหละได้สักสองหมื่นก็ผมว่าโอเคแล้ว ไม่รู้ว่ายังไงอู้หูทองอู้หูทองสามเส้นยันโดโอุ้ยทองสามเส้นมาไงวะครับนี่ยันเคอุ้ยโคตรสวยยันเคทองสามเส้นอ,อู้หูยันโดวัวไม่ต้องโดดบอกเลยหมุนธรรมดาก็เด็ดแล้ว,วผมสำหรับวัวทองในวันนี้ยันดโดสองพันสี่เอ้ยสองหมื่นสี่เฮ้ยถูกแล้วสองหมื่นสี่โอเคไปต่อหรือพอแค่นี้วะขอแปดร้อยได้ไหมอ่ะ ขอสักไม้เดียวเข้าผมไปเลยจริงๆไม้เดียวผมไปเลยไม้เดียวผมไปเลยอ้หูอันนี้ไม่นับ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 อันนี้แต่ได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้แปดพันก็สิบเข้าอยู่นะก็โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ขอหน่อยขอไม้เดียวไปเลยขอแบบขึ้นคําว่าบิ๊กวินไม้เดียวไปเลยขึ้นคําว่าบิ๊กวินไม้เดียวไม้เดียวไม้โอ้หู้าโดดน,นะมึงงาโอเคช็อตไปก็ไม่มีผล โอเคไม่ช็อตแล้วไม่ช็อตแล้วไม่ช็อตแล้วโอ้โหเงียบจัดจัดเงียบจัดจัดมาแล้วนี่ไงบิ Big ๊กวินเรียบร้อยครับผมเยศเคโอเคพอได้เรื่องครับผมมาอีกห้าหมื่นเยอะเจ้าโอ้โหวันนี้ห้าหมื่นอีกแล้วเหรอไ,ได้อีกห้าหมื่นนะผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เอ้ยซับสไครต์เอ้ยถูกแล้วซับสไครต์นะครับผมโอเคก็สวัสดีผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางไปเรืเร่อยๆนะแค่ผมไปละไปละ